โอเคละฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูข้อสุดท้ายแล้วสำหรับสามมิตินะครับสามมิติโอเคข้อนี้บอกแรงมาได้สวยนะครับอ่าบอกแรงมาได้สวยถือว่าบอกได้ครบเลยนะครับบอกได้ครบเลยก็เป็นการบอกแรงนะครับบอกแรง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม บอกมาครบนะครับบอกมาครบแต่ตัวที่จะมาอาจจะมาหลอกเรานิดหน่อยนะครับคือทิศทางของตัว เอฟ หนึ่ง ทิศทางของตัว เอฟ สาม นะครับเป็นแรงกดนะครับเป็นแรง compression หมดเลยเนาะเป็นแรง compression หมดเลยดังนั้นดูให้ดีนะครับดูให้ดีดูให้ดี โอเคโอเค การบอกแรงเป็นรูปสามเหลี่ยมหรือไม่ยังเนาะนะครับหรือไม่ยังนะครับก็น่ายังไม่ลืมนะครับสลับตัว เอฟ สอง ตัว เอฟ สอง โอเคครับทุกท่านโอเค ไปดู เอฟ หนึ่ง กันฮะไปดู เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เนี่ย เอฟ หนึ่ง ทำมุมหกสิบองศากับระนาบ เอ็กซ์ วาย เอฟ หนึ่ง ทำมุมหกสิบองศากับระนาบ เอฟ วาย แล้วก็แตกแรงเข้าไป ครับไอตัว เอฟ หนึ่ง นะครับตัว เอฟ หนึ่ง ทำมุมหกสิบองศากับระนาบ เอ็กซ์ วาย และก็ เช็คดูให้ดีนะครับเช็คดูให้ดีดังนั้นครับผมก็แยกเขียนเลยเนาะเราทำมาหลายข้อแล้วนะครับตัว เอฟ หนึ่ง ครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอฟ หนึ่ง จะมีค่าเท่ากับครับจะมีค่าเท่ากับแรงสิบกิโลนิวตัน ลองดูด้าน x นะครับลงมา cos หกสิบแต่เข้า x นะครับลงมา cos หกสิบ เอฟ หนึ่ง cos หกสิบแต่เข้า x ไกลมุมสามสิบก็กลายเป็น sin สามสิบ sin สามสิบ เอฟ หนึ่ง ตัวนี้กลายเป็น เอฟ หนึ่ง cos ครับ เอฟ หนึ่ง cos หกสิบ sin สามสิบ ทิศทางนะหนูจ๋าทิศทางล่ะ มันเป็น compression นะครับกดลงมานะครับดังนั้นทิศทางของเขาเนี่ยทิศทางของเขาเนี่ยนะครับทิศทางของเขาเนี่ยดูดีๆเนี่ยดูดีๆนะครับดูดีๆบางคนเขียนรูปก็ได้นะนะครับแต่นี้มันหลายข้อแล้วเนาะนะครับก็เลยออกมากลายเป็นนะครับออกมากลายเป็น ลบ i นะครับลบ i นะครับเขียนรูปดูอีกทีก็ได้นะครับ ตัวต่อมาครับตัวต่อมา ตัวต่อมาก็คือตัว J หลับไปยังไงตัว J ไปยังไง ตัว J ก็เหมือนเดิมครับแตกแรงลงมานะครับแตกแรงลงมา cos หกสิบแตกเข้าเป็น cos สามสิบนะครับก็เป็นสิบ cos หกสิบ cos สามสิบใกล้มุมหมดเลยนะครับก็กลายเป็นสิบ cos หกสิบนะครับ cos สามสิบ บวกนะครับบวก J นะฮะบวก J นะดูดีๆนะครับบวก J นะ อีกตัวหนึ่งครับทุกท่าน อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัว Z แกน Z แกน Z อันนี้ชัดเจน พุ่งลงไปนะครับยังไงลบ K แน่นอน แต่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็ตัวนี้หกสิบแกน Z ก็ไกลมุมไงนะครับก็ไกลนะครับก็กลายเป็นกลายเป็นสิบนะครับสิบไซน์นะครับสิบไซน์ หกสิบ อย่าลืมทิศทางนะครับ อย่าลืมทิศทางนะครับ ลบ k ลบ k ลบ k นะครับ ขออนุญาตเขียน เอฟ หนึ่ง ไว้ก่อนเลย เขียน เอฟ หนึ่ง ไว้ก่อนนะครับ ทุกท่านครับ พยายามกด เอฟ หนึ่ง ออกมา ไอ้ตัว เอฟ หนึ่ง เลยมีค่าเท่ากันกับนะครับ ลบ สองจุดห้า ลบ สองจุดห้า i บวกครับผม สี่จุดสามสาม นะครับ สี่จุดสามสาม j และก็ไปลบครับผมกับ แปดจุดหกหก k นะครับ กิโลนิวตันหมดเลยเนาะนะ ตัวต่อมาครับ ตัวต่อมาคือตัว เอฟ สอง ตัว เอฟ สอง นะครับ ตัว เอฟ สอง เอฟ สอง นี่อยู่ในระนาบ ดูให้ดีนะครับ เอฟ สอง นี่อยู่ในระนาบ อยู่ในระนาบของนะครับ อยู่ในระนาบของไอ้ตัว x นะครับ ไอ้ตัว x กับไอ้ตัว y ดังนั้นจะทำให้ จะทำให้ไม่ไอ้ตัว x กับตัว z นะครับ ตัว x กับตัว z นะครับ อยู่ในระนาบตัว x กับตัว z จะทำให้แรงนะครับ จะทำให้แรงในแนวแกน y เนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์ มีค่าเท่ากับศูนย์ การหาทิศทางของแรงในรูปสามเหลี่ยมถ้ายังจำได้ ก็เอาค่าของมันออกมาก่อน เอาค่าของมันออกมาก่อน ดังนั้นครับ เมื่อดูใกล้ๆเนี่ย ไอตัวแรง เอฟ สอง เนี่ยมันอยู่ในระนาบ Z กับระนาบ X นะครับ อยู่ในระนาบ Z กับในระนาบ X ตัว Y นี่รู้เลยว่าไอแรงของ J เนี่ย ศูนย์ J แน่นอน ศูนย์ J แน่นอนนะครับ ศูนย์ J แน่นอน ดูไปเรื่อยๆครับ ดูไปเรื่อย การบอกแรงเป็นรูปสามเหลี่ยมหากยังจำได้ คิดยังไงฮะ เราบอกว่าไอแรงตัวนี้ดูในแนวแกน x ก่อน ก็เอาแรงของเขาออกมาก่อนนะครับ แปด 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 ใน component x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากับไอตัวที่ขนานกับแกน x นั่นแหละ ส่วนด้านยาวของรูปสามเหลี่ยม ก็เลยกลายเป็น สามส่วนห้า สามส่วนห้า ติดไว้นะครับผม อ่ะ ตัวนี้พุ่งไปสักไกลขนาดนี้นะครับ พุ่งไปไกลขนาดนี้ แน่นอนครับ แน่นอนมันคือลบ i ลบ i นะครับ อย่าลืมลบบวกนะครับ อย่าลืมลบบวก ทุกท่านครับ ดังนั้นต่อมาตัวนี้ก็ เอฟ สอง แล้วนะครับ เขียนเป็น ศูนย์ เจ ไว้รอเลยนะครับ ศูนย์ เจ ไว้รอเลย เพื่อลืมนะครับ เพื่อลืม บวก ศูนย์ เจ component ในแนวแกน Z นะครับ component ในแนวแกน Z ไอ้ component ในแนวแกน Z เนี่ย ดูก่อนว่ามันอะไรขนานก็คือ สี่ นะครับ กับ ห้า เนาะนะครับ ก็กลายเป็น แปด คูณ สี่ ส่วน ห้า นะครับ แปด คูณ สี่ ส่วน ห้า นะครับ ดูทิศทางด้วยนะครับ ดูทิศทางด้วย ก็คือทิศทาง K นะครับ ทิศทาง K ได้มาเท่าไหร่ ได้มาเท่าไหร่ เขียนไว้ก่อน เขียนไว้ เขียนไว้นะครับ เขียนไว้ ไอ้ตัวเลขศูนย์นี่ เขียนไว้เลยนะครับ เขียนไว้เลยนะครับ ตัวนี้สำคัญนะ ไอ้ตัวเลขศูนย์ ศูนย์ J นี่สำคัญ เวลาเอามาแทนค่า มันจะทำให้เราข้ามนะครับผม สี่จุดแปด ลบ สี่จุดแปด i นะครับศูนย์เขียนไว้ก่อนครับเผื่อบางคนไม่เขียนศูนย์ตัวนี้ฮะและเอา component k มาเขียนแทน j นี่ซวยนะครับซวยอีกนะครับผมแล้วก็ไปบวกครับไปบวกกับตัวนี้ก็คือนะครับ หกจุดสี่ นะครับบวก k นะครับ หกจุดสี่ บวก k ตัวต่อมาครับคือตัว เอฟ สาม เอฟ สาม เอฟ สาม มุมก็บอกมาแล้วนะว่ามีค่าของ เอฟ สาม เนี่ยคือเก้านะครับ เอฟ สาม คือเก้า เก้านะครับเซตาสามสิบ ฟีสี่สิบห้า ดังนั้นในตัว เอฟ สาม เนี่ยตัว เอฟ สาม ก็เลยมีค่าเท่ากับครับ เอฟ สาม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เอฟ สาม มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ขออนุญาตลบ เอฟ สอง ออกไปก่อนนะครับ เอฟ สาม มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ไอตัว เอฟ สาม นะครับ เอฟ สาม เอฟ สาม กับ เอฟ หนึ่ง นี่ดูดีๆนะครับเป็นแรงกดนะครับ แต่พอเรื่องลึกๆเนี่ยเราจะบังคับให้มันเป็นแรงดึงทั้งหมดนะครับอ่าแรงดึงทั้งหมดและค่าตัวไหนเป็นลบเราค่อยทำให้มันเป็นแรงกดนะครับผมจะง่ายกว่านะครับแต่อันนี้เป็นการฝึกเป็นการฝึกแล้วก็ดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ เอฟ สาม ไปดูในแนวแกน x ครับไปดูในแนวแกน x เอฟ สาม มีค่าเท่ากันกับเก้า เอฟ สาม มีค่าเท่ากันกับเก้า แตกแรงลงมาแนวแกนฟีนะครับมุมเซตาคือมุมที่ทำนะครับพอแตกลงมาเสร็จก็จะได้แรงแรงหนึ่งแรงแรงหนึ่งนะครับแรงแรงหนึ่ง มุมเซตาคือมุมที่ทำกับแกน y นะครับดังนั้นแกน x ก็คือไกลนะครับก็กลายเป็น cos นะครับฟีคือฟีคือสี่สิบห้าองศานะครับและก็กลายเป็นและก็กลายเป็น อ่ะกลายเป็นไซน์นะครับขอโทษทีนะครับไซน์ สามสิบองศาทิศทางนะครับทิศทาง ทิศทางก็คือเป็นทิศทางบวก i นะครับทิศทางบวก i ไปบวกกับ component นะครับ component อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น component ในแนวแกน z ก็คือ j พุ่งไปสักขนาดนี้นะครับคนไหนเขียนก่อนก็ลบ j ไว้ก่อนเลยแต่ไม่เป็นไรครับ คิดออกมาครับไอตัวที่นี่ครับตัว เอฟ สาม นะครับลงมาคือเก้านะครับ cos สี่สิบห้า cos สี่สิบห้าแล้วก็ไป cos สามสิบอีกทีใกล้มุมเซตาฮะเซตาเท่ากับสามสิบนะครับอยู่ในที่โจทย์บอกมา และก็กลายเป็นนะครับกลายเป็นกลายเป็น นะครับกลายเป็น อ่ะ J ครับทิศทางเป็นบวกหรือเป็นลบ J นะครับพุ่งไปสักขนาดนี้นะครับก็คือลบ J ลบ J นะครับลบ J บวกกับครับไอแนวแกน Z แนวแกน Z ก็ลบ K ไว้ก่อนเลยนะครับลบ K ไว้ก่อนเลยหรือใครไม่ถนัดก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆแนวแกน Z นี่ก็ง่ายเลยครับง่ายเลยก็แตกแรง เอฟ สาม นี่เข้าหาแกน Z ฟีคือสี่สิบห้าแตกเข้าไปก็กลายเป็นเก้าไซน์สี่สิบห้าไกลมุมครับเก้าไซน์สี่สิบห้าองศาเก้าไซน์สี่สิบห้าองศา คิดออกมาคิดออกมาคิดออกมา เลยได้ เอฟ สาม ออกมาเขียนกับเพื่อนสวยๆหน่อย เอฟ สาม เขียนกับเพื่อนนะครับผมได้ออกมาเป็น ได้ไหมครับ สามจุดหนึ่งสอง สามจุดหนึ่ง นะครับ สามจุดหนึ่งแปดสอง ไอ ตัวต่อมาครับลบ component J นะครับลบ J ของเราก็คือเป็นลบนะครับลบอะไรครับ ห้าจุดห้าหนึ่ง J นะครับและก็ K อย่าลืมนะครับเครื่องหมายบวกลบนี่สำคัญนะครับเครื่องหมายบวกลบสำคัญ ลบหกจุดนะครับ หกจุดสามหกสี่ K แรงลัพธ์มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตัวที่โจทย์ต้องการนะครับแรงลัพธ์มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คือตัวที่โจทย์ต้องการ โอเคละ แรงลัพธ์มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับแรงลัพธ์มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ก็ไปดูว่า เอฟ อาร์ เนี่ย เอฟ อาร์ มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ เอฟ อาร์ มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ เอฟ อาร์ เอฟ อาร์ นะครับ เอฟ อาร์ ใส่หมวกนะครับใส่หมวกใส่หมวก ดูในเทคบางที่เขียนตัวเข้มนะครับเราก็เลยลืมใส่หมวกเนาะ รวมกันรวมกันรวมกัน รวมกันครับตัวนี้ก็จะได้ออกมากลายเป็น ลบนะครับลบสี่นะครับหนึ่งหนึ่งแปด ไอ นะครับตัวนี้ลบแน่นอนนะครับ ลบหนึ่งจุดนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งแปดหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดหนึ่งแปดหนึ่ง J นะครับอ่ะบวกลบเจอกันก็กลายเป็นลบหมดเลยนะครับลบหมดเลย แปดจุดหก นะครับลบ ลบ แปดจุดหกสองสี่ นะครับลบ แปดจุดหกสองสี่ K ได้ออกมาแล้วครับ ได้ออกมาแล้ว แรงของเขาได้ออกมาแล้ว แต่ตัวที่โจทย์ต้องการจริงๆครับตัวที่โจทย์ต้องการจริงๆคือขนาดของเขา ขนาดจากการจำได้อีกนะครับจากการจำได้ก็ไม่ก็ไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับเท่ากับ root ครับผม root component นะครับ x ยกกำลังสอง y ยกกำลังสอง z ยกกำลังสอง ก็กลายเป็นลบสี่หนึ่งหนึ่งแปดกำลังสองบวกกับกับลบ หนึ่งจุดหนึ่งแปด กำลังสองครับแล้วก็ไปบวกครับ กับลบ แปดจุดหกสองสี่ ฮะทั้งหมดกำลังสอง คำตอบมาเสร็จสับครับคำตอบมาเสร็จสับก็ประมาณ เก้าจุดหกสาม กิโลนิวตันครับ เก้าจุดหกสาม กิโลนิวตัน โอเคครับ เก้าจุดหกสาม กิโลนิวตัน เท่านั้นยังไม่พอครับโจทย์ยังต้องการหามุมอัลฟาเบต้าแกมมาอีกอัลฟาเบต้าแกมมาอีกได้ขนาดมาแล้วนะครับได้ขนาดมาแล้วได้ขนาดมาแล้ว component แต่ละ component รู้นะครับหญิงรู้จักชายรู้จักนะครับ component แต่ละ component รู้นะครับดังนั้นไอ้ตัวขนาดนะครับตัวขนาดของแรงเนี่ยน่าจะไอ้ตัวมุมเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาน่าจะไม่มีปัญหา มาเริ่มกัน ตัวอัลฟาเหมือนเดิมครับ ตัวอัลฟา arc cos ครับ arc cos arc cos อย่าลืมตัวบวกตัวลบนะครับ ลบ สี่ นะครับ ลบ สี่จุดหนึ่งหนึ่งแปด เอาสัมประสิทธิ์หน้า i มา ส่วนขนาดเขา หกจุดสาม นะครับ เก้าจุดหกสาม ลบออกมาแน่นอนมุมมันเป็นมุมป้านครับ หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ หนึ่งหนึ่งห้า ตัวต่อมาครับ ตัวต่อมา ตัวต่อมา ตัวเบต้าฮะ เบต้านะครับ เบต้าก็ arc cos ครับ arc cos เอา component หน้า j มาฮะ ลบ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งแปด ส่วนด้วย เก้าหกสาม นะครับ เก้า เก้า เก้าจุดหกสาม นะครับ เก้าจุดหกสาม เก้าจุดหกสาม คำตอบครับ คำตอบติดลบอีกแล้ว มุมป้านแน่นอนนะครับ เก้าสิบเจ็ด องศา เก้าสิบเจ็ด องศา ตัวต่อมาตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวต่อมาตัวสุดท้ายที่โจทย์ต้องการ เราก็ต้องการนะครับ เราก็ต้องการ ตัวแกมมาตัวแกมมาก็คือ arc cos ครับ arc cos ของนะครับ ตัวแกมมา arc cos ของ ลบ แปดจุดหกสองสี่ ส่วน เก้าจุดหกสาม นะครับ คำตอบมามุมป้านแน่นอนนะครับ หนึ่งห้าสี่ องศาครับ หนึ่งห้าสี่ องศา ลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับ ลองกดเครื่องคิดเลขดู ต้องได้นะครับ ต้องได้นะ ต้องได้นะครับ ต้องได้ ต้องได้ ต้องได้นะ พวกนี้นะครับผม เพราะนะครับ เพราะเราต้องเอาไปใช้ต่อนะครับ เราต้องเอาไปใช้ต่อ เราจะไม่หยุดเท่านี้นะครับ เราจะไม่หยุดเท่านี้ อันนี้ต้องทำให้คล่องเลย ต้องทำให้คล่องเลยนะครับ ต้องทำให้คล่องเลย อ่ะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ เรื่องต่อไป เรื่องต่อไปเป็น vector position นะครับ แล้วก็ force along a line จะได้สมบูรณ์แบบมากขึ้น แรงในเส้นเชือกนะครับ แรงในเส้นเชือก หายังไงนะครับ หา หา จะบอกขนาดของแรงในเส้นเชือกยังไงนะครับผม อันนี้มันบอกขนาดมาเลยนะครับ ไม่สนุก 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 เดี๋ยวไปเจอกันเรื่องต่อไปนะครับ สำหรับข้อสุดท้ายสำหรับการบวกลบแรงในสามมิตินะครับ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ